สวัสดีครับ พบกับจุกน้อย Channel ช่องสัพเพเฮระ ผมก็ตื่นมาเช้านี้นะครับ ก็สังเกตเห็นเนี่ยบริเวณตรงวุ้นของน้องมุ้งมิ้งนะครับ สิงห์ไฮบริดเกตซากุระอิของผม มีลักษณะเป็นเหมือนสิวหนองสีขาวๆนะครับ เกิดอะไรขึ้น ผมก็ได้เข้าไปทำการค้นหาข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับอาการนี้อย่างเร่งด่วน สำหรับสาเหตุของอาการนี้นะครับ มักเกิดจากคุณภาพน้ำที่แย่นะครับ หรือไม่ก็อุณหภูมิเปลี่ยนแปลง ทำให้น้องปลาเนี่ยติดเชื้อแบคทีเรียที่บริเวณวุ้นนะครับ ก็มักจะเกิดกับปลาทองที่มีวุ้นกันเยอะๆนะครับ ผมก็เอ คุณภาพน้ำ ผมก็เปลี่ยนถ่ายน้ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวันนะครับ แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกอาทิตย์ ฮีเตอร์เนี่ยก็ตั้งไว้ที่ ยี่สิบแปด องศา แล้วหนูมุ้งมิ้งเนี่ยเป็นได้อย่างไรลูก เป็นตัวเดียวซะด้วยนะครับ ตัวอื่นเนี่ยก็ปกติดีนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีอาการซึม ก็กินอาหารได้ตามปกติ หรือว่าน้องกำลังจะแตกเนื้อสาว แต่เอ ก็โดนตัวผู้ในตู้เนี่ยโซเดมาคอมกินตับไปตั้งหลายทีแล้วนะครับ จะเพิ่งแตกเนื้อสาวได้เยี่ยงใด ผมก็คิดไปคิดมานะครับ ก็เลยนึกไปถึงคลิปที่ผมเคยใช้ปากกาวัดคุณภาพน้ำเนี่ย ที่ว่าค่า tds ค่าสสารละลายในน้ำประปาของบ้านเราเนี่ย เกินกว่าค่าที่ควรนำมาเลี้ยงปลานะครับ รวมถึงค่า พี เอช ที่มีความเป็นด่างค่อนข้างเยอะ แต่เอาเป็นว่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรก็ตามนะครับ เดี๋ยวลองมาดูวิธีการที่ผมเนี่ยจะจัดการกับเจ้าสิวหนองนี้กันดูนะครับ อาการของน้องมุ้งมิ้งเนี่ยคือเพิ่งจะเริ่มเป็นนะครับ ยังไม่ลามไปจนถึงขนาดวุ้นเน่าแตกนะครับ ผมก็จะใช้ด่างทับทิมครับ ละลายน้ำเข้มข้น แล้วก็ใช้คอตตอนบัดเนี่ยชุบ แล้วก็จะค่อยๆบีบให้สิวหนองของเขาออกให้หมดนะครับ ก่อนอื่นก็เอาน้ำในตู้นะครับ ใส่กะละมังเล็กๆ ตักเขามาใส่นะครับ เพื่อสะดวกในการใส่ยา จากนั้นนะครับก็จะค่อยๆนะครับ ประคองเขาขึ้นมานะครับ ให้หัวเขาพ้นน้ำสักนิดนึงนะครับ แล้วก็เอาคอตตอนบัดเนี่ยด้านที่ชุบยาไว้แล้วนะครับ ค่อยๆบีบสิวหนองของเขาเนี่ยออกให้หมดนะครับ ก็ทำค่อยๆนะครับ เพราะว่าก็เหมือนเราบีบสิวครับ เรายังเจ็บเลยนะครับ น้องเขาก็ต้องเจ็บด้วยนะครับ แล้วก็ค่อยๆนะครับ ค่อยๆบีบออกให้หมดนะครับ หรือออกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ จากนั้นนะครับก็จะเอาคอตตอนบัดอีกด้านหนึ่งนะครับ ชุบน้ำด่างทับทิมให้ชุ่มๆนะครับ แล้วก็โปะไปตรงบริเวณที่เป็นสิวหนองหรือตรงที่เป็นแผลนะครับ จริงๆเนี่ยควรจะโปะแล้วก็ทาบลงที่แผลของเขานะครับ สัก สามสิบ วินาที โดยจับให้ตรงหัววุ้นของเขาเนี่ยอยู่เหนือน้ำนะครับ ก็จากนั้นผมก็จะปล่อยเขากลับลงตู้ครับ เนื่องจากอาการเขาเนี่ยไม่ได้หนักหนาสาหัสไม่ซึมนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องแยกครับ ก็จะทำแบบนี้นะครับ แยกเขาออกมาแล้วก็ใช้ด่างทับทิมเนี่ยทาบตรงที่แผลเขาเนี่ยเช้าเย็นทุกวันนะครับ จนกว่าเขาจะหาย อย่างเคสเนี้ยผมใช้เวลาแค่สามวัน น้องมุ้งมิ้งก็หายเป็นปกติครับ หรือบางแหล่งข้อมูลเนี่ยเขาให้ใช้ยาม่วงก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะทำการล้างระบบกรองให้สะอาด อย่างที่บอกไปในขั้นต้นครับ ไม่ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรก็ตามแต่นะครับ อาจจะเป็นที่น้ำหรืออะไรก็ตาม ก็จะจัดการระบบน้ำของเราให้สะอาดไว้ก่อนครับ แต่เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองใช้ปากกาวัดค่าน้ำกับน้ำประปาในวันนี้ดูนะครับ ว่าค่าเป็นอย่างไรบ้าง ในนี้ก็จะเป็นน้ำประปาที่ผมใส่พักน้ำไว้นะครับ แล้วก็ใส่ปั๊มลมเนี่ยเพื่อไล่คลอรีนให้มันระเหยเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้ปากกาวัดค่ากันดูครับ เริ่มจากค่าเกลือก่อนเลยนะครับ ค่าเกลือก็โอเคครับ ช่วงนี้ไม่ได้เค็มอะไรมากมายนะครับ เรามาดูค่า พี เอช กันบ้างนะครับ โอ้โห นี่ดูดิครับ แปดจุดสี่ แปดจุดห้า นะครับ มีความเป็นด่างค่อนข้างจะเกือบๆที่จะไม่เหมาะสมในการเลี้ยงปลาทองเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูค่าสสารที่ละลายในน้ำกันดูครับ อ่า ช่วงนี้ดีขึ้นนะครับ ก็ร้อยหน่อยๆนะครับ ถ้าไม่เกินสามร้อยเนี่ยถือว่ารับได้ ช่วงตอนที่ผมทำคลิปวัดค่าน้ำประปาเนี่ยปาเข้าไปเกือบพัน แต่ตอนนี้ค่า พี เอช ก็ยังมีความเป็นด่างอยู่ อย่างไรผมก็ฝากถึงการประปานะครับ ก็ช่วยดูแลหน่อยละกันครับ คนหล่อขอ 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 สำหรับในเคสที่เป็นหนักๆนะครับ ขนาดที่วุ้นเน่า แตก ยุ่ยเนี่ย แหล่งข้อมูลว่าให้จับเขาเนี่ยแยกใส่น้ำ สิบหก ลิตร ใส่ปั๊มลม ตั้งฮีเตอร์ที่ สามสิบ องศา แล้วก็ให้ใช้ ที ซี ไมซินเนี่ยแหละครับ แกะแคปซูลออกโรยผงยาไปตรงวุ้นที่เน่า ให้หัวเขาอยู่เหนือน้ำสักหนึ่งนาทีนะครับ แล้วก็ปล่อย เทยาที่เหลือเนี่ยแช่รวมกับตัวเขาไปเลย ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถัดไปนะครับ ก็ถ่ายน้ำออก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำซ้ำเช่นเดิม สามถึงสี่ วัน อาการก็จะดีขึ้นหรือหายครับ แต่ควรใส่ยาต่อเนื่องให้ครบ เจ็ด วัน เพื่อป้องกันเชื้อดื้อยา ค่อยนำเขากลับไปรวมกับเพื่อนๆอีกครั้งครับ ฉะนั้นนะครับ สิ่งที่ผมเนี่ยอยากจะมาย้ำเตือนเพื่อนๆ ก็คือการหมั่นเฝ้าสังเกตอาการผิดปกติต่างๆของน้องปลา อย่างกรณีนี้นะครับ หากเราไม่รีบทำการรักษาในอาการเริ่มแรกเนี่ย วุ้นของเขาจะเริ่มติดเชื้อมากขึ้นมากขึ้นนะครับ จนเน่าแหว่งยุ่ยนะครับ เมื่อถึงเวลานั้นเนี่ย ที ซี ไมซินเนี่ยก็อาจจะไม่ช่วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยอย่าปล่อยให้อาการผิดปกติต่างๆของน้องปลาเนี่ยเป็นมากจนเกินเยียวยา รู้ไว รักษาเร็ว โอกาสรอดสูงครับ สุดท้ายผมหวังว่าคลิปคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่รับชม จุกน้อยชาแนล ช่องสเปเฮระ ขอบคุณครับ